รุ่นนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีสีขาวมีด่างแฟนซีแล้วก็มีสี charcoal cameo ลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจากทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้ครับไก่ไข่นะครับผมเป็นไก่แบบกึ่งไก่สวยงามแล้วก็ไก่ไข่ซึ่งตัวตอนโตนี้ค่อนข้างโตมากเท่าเกือบเท่าไก่ดำอินโดเลยครับนกกระทาไข่อายุประมาณ35วันครับเป็นเพศเมียทั้งหมดซิลกี้ชุดนี้ราคาตัวละ400บาทครับลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องขาสั้นก็อยู่ประมาณ500บาทคู่ละ900บาทถ้าขายาวขากลางก็อยู่ประมาณตัวละ300คู่ละ500อันนี้เพศเมียเตี้ยๆนี่ก็ตัวละ500บาทครับผมคู่ละ900บาทเหมือนกัน ชุดนี้ก็จะเป็นสุนัขไซบีเรียนนะครับผมอายุ2เดือนกว่าทำวัคซีนแล้ว
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกยูงอินเดียนะครับผม เป็นอินเดียเพศผู้อายุประมาณ2ปีนะครับผมตอนนี้เขาถ่ายขนแล้วก็ขึ้นใหม่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ก็ตอนนี้เข้าฤดูผสมพันธุ์แล้วครับ
2 ปี ค่ะ
ใกล้ๆแล้ว ขดหางก็จะเริ่มเต็มใกล้ๆจะเต็มแล้วครับ
ค่ะ
ปกติก็จะยาวเป็นเมตรอันนี้2ปีกว่าเป็นพ่อพันธุ์ จะมีหลายตัวครับรุ่นนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีสีขาวมีด่างแฟนซีแล้วก็มีสี charcoal cameo สีแพงๆปกติไม่ค่อยได้เอามาโชว์แต่เดี๋ยวจะลงทางเพจให้ลูกค้าสามารถเข้าไปติดตามได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเพศผู้เพศเมีย ราคาก็ตามสีครับผม
ค่ะ ค่านี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
ถ้าเป็นเพศผู้ไซส์นี้อายุประมาณ2ปีกว่านี่ขายอยู่ตัวละ 8,000 คู่ละ 15,000 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้หางกำลังขึ้นเขาถ่ายผลัดขนแล้วก็ขึ้นใหม่ครับผม
อ๋อเนี่ยค่ะ
แต่ส่วนตัวเล็กด้านล่างตัวเล็กนั่นจะเป็นรุ่นลูกนะยังไม่โต
ค่ะ
รุ่นลูกตัวนั้นประมาณ4เดือนครับเป็น Black Wing Black Wing นั้นราคาตัวละ
แบ็ควิง
2,000 บาทครับผม
หางไปไหนคะเนี่ย
หางโดนจิกขนครับโดนจิกกินไปแล้ว
อ๋อโดนใครจิกอะคะพี่
โดนไก่ฟ้าจิกกินไปแล้ว
อ๋อ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าสีทองนะครับผมหรือว่าไก่ฟ้าโกลเด้น
ค่ะ
อายุปีกว่านะครับผม ต้นปีนี้ก็จะเป็นฤดูผสมพันธุ์ก็แล้วก็อันนี้ก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่หน้าร้านที่คู่ละ 6,000 บาท ลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจากทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้ครับผมสำหรับลูกค้าทางช่องครับผม
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ
มีให้เลือกเยอะครับ
ค่ะ
เป็นนกปีกว่าไก่ปีกว่าครับผมพร้อมผสมพันธุ์สวย
ค่ะ
อันนี้คือ golden ทั้งหมดเลยเหรอ
ๆใช่โกลเด้นทั้งหมดครับมีเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียครับเพศเมียจะเป็นสีน้ำตาลครับ จะไม่ค่อยสวย
แล้วที่มันต่างกันที่เป็นออกสีส้มๆนะครับ
สีส้มๆตรงหัว
ก็
แล้วแต่บางตัวก็สีจะ
อ๋อแล้วแต่บาง
ค่ะ
เข้มสีอ่อน
ตัว
อันนี้หัวเขาจะออกส้มๆใช่ไหมคะ
ใช่จะไม่เหมือนกันครับ ใช่ครับบางตัวหัวออกส้มเยอะบางตัวก็ออกเหลืองเยอะที่เหลืองเยอะๆเดี๋ยวก็จะถ่ายขนครับ
ค่ะ เนี่ยอันนี้ออกเหลือง ค่ะ
ถ่ายขนออกมาใหม่ๆก็จะเป็นสีส้มเข้ม
ค่ะ อันนี้ก็คือกำลังจะถ่ายขนเหรอคะพี่
ๆใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
มีให้เลือกเยอะเลยครับดูครับ
ค่ะ แจ้งมาจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวทางร้านก็จะลดราคาให้
ชุดนี้ก็จะเป็นโกลเด้นรุ่นนะครับผมอายุประมาณ8 เดือนครับสีเริ่มลอกแล้วครับตัวผู้สีกำลังเริ่มแตกแล้วครับ
ค่ะ
สังเกตดูที่คอแล้วก็ที่หน้าอกจะเริ่มเป็นสีแดงแล้ว ไซส์นี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 2,000 บาทครับผม
ตัวละ 2,000 นะคะ
ใช่ครับตัวละ 2,000 บาทอันนี้ราคาพิเศษครับ
ค่ะ
แต่ว่าค่อนข้างโตแล้วเอาไปเลี้ยงอีกประมาณไม่กี่เดือนก็ สีก็เริ่มจะเต็มแล้วครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่งวงไก่ต๊อกอยู่คละกันอยู่นะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณ2 เดือนเดือนครึ่ง2 เดือนครับไก่ต๊อกก็อยู่ประมาณ3 เดือนกว่าครับ 3-4 เดือน อันนี้ราคาตัวละ200 บาทครับ ไก่งวงราคาตัวละ200 บาทแล้วก็ไก่ต๊อกนี่ตัวละ300 บาทครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับผมเป็นไก่แบบกึ่งไก่สวยงามแล้วก็ไก่ไข่ซึ่งตัวตอนโตนี้ค่อนข้างโตมากเท่าๆเกือบเท่าไก่ดำอินโดเลยครับค่อนข้างโตจะโตกว่าพวกเลส
ค่ะ
พวก โรส
ค่ะ
จะโตกว่าเขา
เป็นไก่ไข่เหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผมแล้วเป็นไก่สวยงามด้วยครับราคาค่อนข้างสูงแต่ที่ร้านนี้ขายราคาพิเศษตัวละ200
ค่ะ
บาทครับอันนี้อายุประมาณ 3 เดือนครับ
ตัวละ 200 ค่ะ
ไก่ประมาณ3 เดือน2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับแต่ก็มีสามารถสั่งเข้ามาได้ครับ
อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มให้ไข่คะเนี่ยพี่
ประมาณ5 เดือนครับตัวจริงๆก็ค่อนข้างอ้วนกลมตัวโตมากครับผม
ค่ะ อ่า
5 เดือนถึงจะให้ไข่ครับ
ค่ะ
ตัวผู้จะค่อนข้างโตครับ
ปกติเราเห็นแต่ไก่ไข่เขาจะออกเหลืองๆอะนะคะ
ครับผมก็จะมีหลาย
ไก่ไข่โรส
ค่ะอ่า
สายพันธุ์จริงๆแล้วไก่ไข่บ้านเราเนี่ยจะนำเข้ามาหลายสายพันธุ์
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็นิยมพวกโรสพวก3สายพวก
ค่ะ
ไฮบริดซะมากกว่าครับเพราะว่าไข่ก็ค่อนข้างดกกว่าเพื่อน
อ๋อ ดกกว่าแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เป็นบางสายพันธุ์ใช่ครับราคาไม่สูงมากแต่บางสายพันธุ์ราคาค่อนข้างสูงซึ่งเขาเลี้ยงเป็นไก่สวยงามซะส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้นี่ถือว่า ไข่ดกไหมคะพี่
ไข่ก็ดกเหมือนกันครับแต่ถ้าสู้พวกโรสไม่ได้ครับโรสจะพวกกัดพวก3สายไฮบริดพวกนั้นจะไข่ดกกว่าครับ
หรือว่า ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้จะไข่ค่อนข้างใบใหญ่ ใบใหญ่มาก ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระทาไข่นะครับผม นกกระทาไข่อายุประมาณ35 วันครับเป็นเพศเมียทั้งหมด ราคาก็ตัวเพศเมียก็อยู่ที่50 บาทตัวผู้ก็ตัวละ30 บาทครับผม
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเอาเยอะๆก็สามารถลดราคาได้อีกครับผมแจ้งก็มาได้ว่ามาจากทางช่องครับผม
แต่วันนี้ตัวผู้ไม่มีใช่ไหมคะพี่มีแต่ตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะ
ตัวผู้ไม่มีใช่ครับไม่มีลูกค้าคัดไปเพราะว่าตัวผู้สั่งมาน้อยส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้ครับผม
ค่ะ ไข่หรือยังคะเนี่ยวันนี้ไม่เห็นเลยหรือว่าเก็บไปแล้วอ๋อยัง
ยังครับชุดนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับผม
ค่ะ แต่ก็น่าจะใกล้ไข่แล้วไหมคะพี่
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเริ่มไข่ครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นเป็ดอี้เหลียงนะครับผม เป็นเป็ดกึ่งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่นะครับผมอันนี้เพิ่งโดนน้ำไปหัวก็เลยแฉะอยู่
<laughs> เล่นน้ำกัน
เพิ่งเอาน้ำออกใช่ครับผม
ค่ะ
กึ่งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่ อันนี้อายุประมาณ3วันครับประมาณ3วันตัวละ50 บาทครับผม
3 วันก็ถือว่าเขาตัวโตเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับพวกนี้โตค่อนข้างไวมากโตค่อนข้าง
โตเร็วนะคะ
จะโตไวกับพวกเป็ดไข่นครปฐมเป็ดไข่ไร่ทุ่งพวกนี้ครับ
ค่ะ
พวกนี้เขาค่อนข้างจะให้เนื้อซะมากกว่าส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงให้เนื้อ เป็นเป็ดเนื้อซะมากกว่าครับจะมีเพศผู้เพศเมียคละกันครับ
อันนี้คือรวมกันอยู่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับรวมกันอยู่ครับ
ค่ะ เขาจะมีทั้งปีไหมคะพี่นี่
มีทั้งปีครับเป็ดมีใช่ครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
มีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ค่ะ แต่อย่างนี้นี่เขาต้องการตัวเมียมากกว่าตัวผู้ไหมพี่หรือว่า
เป็ดอีเหลียงเขาส่วนใหญ่ก็ซื้อคละกันไปครับก็ไม่มีมาแยก
เพราะว่าได้ทั้งเนื้อแล้วก็ไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้ทั้งเนื้อแล้วก็ไข่ครับ
ค่ะ
ก็จะเน้นไปทางเนื้อซะมากกว่าครับผม
ค่ะ แล้วตัวผู้กับตัวเมียไหนเขาจะโตเร็วกว่ากันหรือว่าให้เนื้อดีกว่ากันไหมคะ
ตัวผู้ แต่โตไวกว่าครับ
โตไวกว่า
ใช่ครับผมตามธรรมชาติแล้วตัวผู้จะค่อนข้างโตไวกว่าครับ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเป็ดไข่บ้านเราเป็ดกากีแกมเบลครับผมอันนี้ก็เป็นเพศเมียทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้ตัวละ50 บาท
50 บาทนะคะ
อายุประมาณ 3วันเหมือนกันใช่ครับผม ปกติก็จะมีหลายไซส์หลายรุ่นแต่วันนี้เหลือแค่ไซส์เล็กรุ่นเดียวครับผม
แล้วเรามีไก่ไหมอะวันนี้ไก่ไข่อะไซส์เล็กอะ
หมดเกลี้ยงเลยครับใช่ครับหมดเกลี้ยงครับ
หมดนะไม่เห็นเลยวันนี้ค่ะ แล้วราคายังไงคะถ้าเป็นไก่เลยไข่เล็ก
ถ้าเป็นไก่ไข่ก็ตัวละ50 บาทเหมือนกันครับผม
อายุประมาณสักกี่วันคะพี่
อายุประมาณ3วันเหมือนกันครับ 3-4 วันที่ทำวัคซีนแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับที่หน้าร้านก็ขายอยู่ประมาณนี้ใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ 50 บาทนะคะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์นะครับผมเป็นซีไบรท์สีทอง
ค่ะ
อันนี้ราคาพิเศษคู่ละ 1,500 บาทสีทองก็มีค่อนข้างเยอะครับผมสามารถสั่งเข้ามาได้ลูกค้าต้องการหลายคู่ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับไก่คือพร้อมไข่เลยเอาไปก็สามารถไปเพาะเลี้ยงมีลูกได้เลยครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์สีเงินนะครับผม ซีไบรท์สีเงินราคาพิเศษก็คู่ละ 1,500 บาทครับผม
1,500นะคะ
ครับเป็นไก่เริ่มไข่แล้วนะครับ
ค่ะ
เอาไปก็สามารถให้ไข่ เพาะพันธุ์ได้เลยครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นไก่แจ้แบนตัมเหมือนกันนะเป็นไก่เตี้ย สวยงาม อันนี้ราคาตัวละ500 บาททั้งเพศผู้เพศเมียแล้วก็คู่ละ900 บาทครับราคาพิเศษครับผม
ค่ะ คู่ละ 900
ใช่ขาค่อนข้างสั้นมากครับผม ชุดนี้ก็จะเป็น ไก่ซิลกี้กับมินิโคชินนะครับคละกันอยู่แล้วจะมีไก่แจ้ปนอยู่ ซิลกี้ชุดนี้ราคาตัวละ400 บาทครับลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งก็มาได้ครับ สวยๆหลายตัว อายุประมาณ2 เดือนครึ่งครับ มีทั้งเพศผู้เพศเมียคละกันอยู่ครับผม
ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็นไก่แจ้นะครับผมไก่แบนตัมไก่ประกวดนะครับผมเตี้ยราคาตัวละ500คู่ละ900 บาทครับผม มีทั้งเพศผู้เพศเมียครับผม
ไก่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่
ใช่ครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ตัดเล็บ
โอ
แบน้ตัมคือยังไงครับพี่
แบนตัมก็จะเป็นไก่แจ้นะครับแบนตัมก็เป็นสายพันธุ์ใช่ครับผม
อ๋อเป็นสายพันธุ์เหรอครับ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่แจ้นี้สีไก่ป่าค่อนข้างสวยเหมือนกันจะมีทั้งขาสั้นแล้วก็ขายาวครับผมขาสั้นก็อยู่ประมาณ500 บาทคู่ละ900 บาทถ้าขายาวขากลางก็อยู่ประมาณตัวละ300คู่ละ500ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
มีหลายเกรดได้เลือกครับที่ร้านก็จะมีไก่หลายเกรดหลายฟอร์มให้เลือก
หลบ หลบไม่โชว์หน้าเลยค่ะโชว์หน้าหน่อย
อันนี้เขาเพิ่งมา
ค่ะ
สวย
ค่ะ อันนี้เพิ่งมาเลยนะคะ
สวยครับสวยใช่ครับ
ค่ะ
สีเขาค่อนข้างสวยแล้วก็หงอนใหญ่
ค่ะ
ฟอร์มก็สวยอยู่
มีเข้ามาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะ
มีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ใช่ครับผมแล้วแต่จังหวะใช่ครับผม
สีไหนนะคะนี้ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่แจ้แบนตัมเหมือนกันเป็นไก่เตี้ยเพศเมียแล้วก็มีเพศผู้ขายาวปนอยู่
ค่ะ
อันนี้เพศเมียเตี้ยๆนี่ก็ตัวละ500 บาทครับผมคู่ละ900 บาทเหมือนกัน มีค่อนข้างสวย
ค่ะ
หลายตัวเตี้ยๆหลายตัวครับอันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับผม
ตัวผู้ก็ตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ใช่ครับ
มีตัวผู้หนึ่งใช่ไหมตัวเมียสี่เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกคุ้มนะครับผมชุดนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตให้ไข่กันแล้วนะครับผม อันนี้เริ่มผสมพันธุ์ให้ไข่แล้วแต่หลังจะถลอกหน่อยก็ชอบจิกขนกินกันอันนี้ก็ราคาตัวละ100
ค่ะ
บาทครับผม มีให้เลือกหลายสีเลยครับนกคุ้ม ชุดนี้อาจจะมีตำหนิหน่อยครับขนไม่ค่อยสวย
แต่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นนะคะพี่
ขึ้นครับขึ้นครับแต่นี่ก็ไข่ทุกวันนะให้ไข่ทุกวันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
วันเป็น10 ใบเลย ชุดนี้ก็จะเป็นไก่สลามอนะครับสลามอก็มีค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นไก่โตอายุประมาณ8
ค่ะ
เดือน ชุดนี้ก็มีหลายคู่นะครับมีเป็น10 คู่อันนี้ราคาคู่ละ 1,500 บาทเหมือนกันครับ ตัวเมียก็ให้ไข่แล้วครับผม อันนี้ให้ไข่แล้วครับ
เหมือนตัวผู้ดุๆอะครับ
ห่วงเหรอ
ตัวผู้ก็จะดุหน่อยก็ห่วงตัวเมียครับ
อ๋อห่วงตัวเมีย
ใช่ครับแต่หางชัยก็หักไป2 เส้นก็หัก
ค่ะ
น่าจะโดนตีกันแล้วก็น้องๆเขาแยกจับแยกมาครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้คือยังไงเขาจะยาวขึ้นได้อีกไหมพี่หรือว่ายังไง
ยาวเดี๋ยวถอนจับถอนขนออกถอนหางชัยออกเดี๋ยวเขาก็
อ๋อ ค่ะ
ยาวออกมาอีก2 อาทิตย์ใช่ครับผม
ขึ้นมาใหม่
นี่ก็จะเป็นลูกไก่มินิโคชินนะครับผมเป็นสี คล้ายๆสีลาเวนเดอร์ค่อนข้างสวยมาก อายุ3 เดือนครับฟอร์มดี ขนขาสังเกตขนที่ขาวค่อนข้างจะยาวมากครับ
ค่ะ
หมามัน
ฟอร์มจะสวยขนจะฟูขนาดตัวเล็กอย่างเงี้ยขนค่อนข้างฟูมากตัวเล็กนิดเดียวครับ
ค่ะ
อันนี้ไซส์นี้ราคาพิเศษตัวละ500 บาทครับผม
ตัวละ 500
ใช่ครับผม
ค่ะ
สีลาเวนเดอร์เหรอครับ
คล้ายๆสีลาเวนเดอร์ครับเขาเรียก
จะออกม่วงๆขาวๆอ่ะนะคะ
เจ้า ใช่ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นสุนัขไซบีเรียนนะครับผมอายุ2 เดือนกว่าทำวัคซีนแล้ว เป็นลูกผสมมาลาสกันนะครับ
ค่ะ
ตัวผู้ค่อนข้างใหญ่มากหน้าค่อนข้างใหญ่กระโหลกใหญ่แล้วก็ขนค่อนข้างยาว
ค่ะ
พวกนี้จะขนยาวประมาณ3 ชั้นเลยแหละขนดูเท้าเขาก่อนเท้าตัวผู้ค่อนข้างใหญ่มากมองจากด้านบนนะ
<chuckles> ขาวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ
ถ้ามองจากด้านบนเนี่ยเท้าเข้าเกือบเท่ากำปั้นเราเลย ค่อนข้างใหญ่
<chuckles> อันนี้เป็นคอกเดียวกันไหมเนี่ยพี่
คอกเดียวกันครับเป็นพี่น้องกันเพศผู้นี้ราคา
อ๋อแต่ต่างกันเลย
10,000 บาทเพศเมียนี้ราคา 8,000 บาทก็ลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือพันธุ์ผสมเหรอครับพี่
สามารถลดได้นะ ใช่ครับผมลูกผสมอลาสกัน
อ๋อลูกผสม
ตัวพ่อก็มีเพชรใบมีใบเพชรครับพ่อก็มีใบเพชร
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย